อ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของระบบหม้อ ขดลวดหนึ่งขดนะเราจะมาเช็คแบบละเอียดกันว่า ดูว่าความต้านทานขดลวดเนี่ยเท่าไหร่ ค่ะ เราก็จะมาเช็ค ดูว่า ถ้าขดลวดตรงนี้เท่าไหร่
ครับ
อันนี้ขึ้นเท่าไหร่ตั้งที่ย่านโอห์ม
ก็ ย่านโอห์มตั้งขึ้น วัดค่าได้ 32.4 ครับ
ขดแสดงว่าขดลวดเป็นไง
ขดลวด
ดี
ดี
อันนี้
อันนี้ขดที่ 2วัดค่าโอห์มได้
เช็คคู่นี้ต่อ
32.4 เหมือนกันครับ
แสดงว่าขดลวดเป็นไง
แสดงว่าขดลวดยังดีอยู่ครับ
โอเคทีนี้พอเสร็จปุ๊บ เราก็มาเช็คดูในเรื่องของสวิตช์เดี๋ยวเรากดสวิตช์ก่อนนะ เอาดินสออัดไว้ก่อน <laughs> เรามาเช็คสวิตช์กันว่าสวิตช์เนี่ยเราก็จะต้องมาดูว่ามีทางไฟเข้ามาปุ๊บก็จะมีสาย line กับ neutral
ครับ
line กับ neutral เรามาเช็ค line กับ neutral ทีเนี้ย line กับ neutral เนี่ยเรามาเช็คสาย neutral ก่อน อันนี้คือ line นะ neutral ค่าโอห์มขึ้นเท่าไหร่
ค่าโอห์มวัดได้ 32.4 ครับ
โอเคทีนี้ neutral ไปไหนต่อเพราะต้องไล่
นิวตัน
ดู ผ่านมาทางไหนอีก
ไปที่ ข
ขดลวด
ดลวดที่1ครับ
ค่าโอห์มขึ้นไหม
ค่าโอห์มขึ้น 32.4 ครับ
ค่าโอห์มไม่ขึ้นแปลว่าอะไร
ถ้าค่าโอห์มไม่ขึ้นก็แปลว่าขดลวดขาด หรือฟิวขาดครับ
ไม่ได้ขดลวดขาดคือฟิวส์ขาดเพราะว่า
ฟิวขาด
ใช่เพราะว่ามันมาผ่านฟิวส์มาตรงนี้ถ้าค่าโอห์มตรงนี้ไม่ขึ้นก็แสดงว่าฟิวส์ขาด
ครับ
ทีนี้เรามาดูท่อนต่อไปว่ามันไปไหนต่อ
ครับ มาขดที่2ครับ
มา
ขดที่2วัดได้ 32.4 ครับ
ค่าโอห์มขึ้นใช่ไหมค่าความต้านทานขึ้น
ค่าโอห์มขึ้น ครับ
แสดงว่าตัวนี้เป็นไง
ตัวนี้ขดลวด
ไม่ขาด ให้สายไฟตรงนี้ไม่ขาดสายไฟไม่ขาดแสดงว่า
ดีครับไม่ขาด
ทางด้าน neutral
ครับ
ระบบสมบูรณ์ทีนี้มาดูลาย
ลาย
มากี่ทาง
มาสองทางครับ
ไฟออกสองทางทางแรกไปไหน
ครับ ทางแรกไป สวิตช์อุ่นครับได้สวิตช์หุงครับ
สวิตช์หุงแล้วอีกทางหนึ่งไปไหน
สวิตช์หุง ทางหนึ่งมา ทางอีก
ทางที่สองไปไหนต่อมาทางไหน
ทางที่สอง
มาไปสวิตช์อะไร
มาทาง
สวิตช์อุ่น
สวิตช์อุ่นครับ
เราสวิตช์อุ่นปุ๊บลองเริ่มเช็คเลย
สวิตช์อุ่น
เดี๋ยวอันนี้จับนี่
สวิตช์อุ่น
จับนู่นไว้อันนี้จับนี่แต่นี่ค่าโอห์มขึ้นไหม
ค่าโอห์มก็จะขึ้น 32.4 ครับ
แล้วก็ตามมา ไปไหนต่อ
มา
ก่อนเข้าเทอร์โมสตัทเป็นไง
ก่อนเข้า